สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมนะ SoHaKung นะครับผมวันนี้อยู่ในเกมอ้าวแม่งเข้าเกมมาชนะเลย อยู่กับผมนะ SoHaKung นะครับในเกม Csgo นะครับหรือคือเกม Counter Strike Counter Strike Global Offensive นะฮะซื้อมาแล้วนะฮะ ซื้อมาเมื่อวานนี่เองแต่ดูก่อนปิงเซิร์ฟนี้เท่าไหร่ ดูไม่ได้อีกไอเวน
น่าจะเอาไปสู้กับโปรได้ ตายซะ
เออโอเค
มันยิงมาจากไหนวะนั่นเออว่าแต่นาย
แม่ง เดี๋ยวรอสักครู่ครับแม่งเริ่มเกมมาแม่งไม่น่าเชื่อแม่งเกมเข้าเลย โอเคกำลังโหลด In Inferno ใน โอเคช่างแม่งฮะรอสักครู่นะฮะ รอสัก เอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องสงสัยนะผมดู พี บี อยู่ น้องผมแม่งดูแม่งหันมาดูเนี่ย
เจ๋งตัวนี้เจ๋งเอาไปลง
เออ
โปรเลยตายซะ จะมีวิธีแก้ปัญหา
โอ้ยมึงโหลดเร็วหน่อยโหลดเร็วเร็วหน่อยโหลดเร็วเร็วหน่อยอยากเล่นอยากเล่น
คุณอาจจะเล่นเพียงเพื่อความสนุกแต่ถ้าคุณมองอีกมุมหนึ่งคนที่คุณใช้โปรใส่เขาอาจจะไม่ได้สนุกไปกับคุณด้วย
โอ้ย โอ
เขาอาจ้จะมาเล่นเพื่อแก้เครียดแต่กลับต้องเครียดมากกว่าเดิมบางคนอาจจะเลิกเล่นเกมไปเลยและคุณอาจจะคิดว่าเล่นโปรคนเดียวไม่เป็นอะไรหรอกแต่คุณอย่าลืมสิครับหากมีคนคิดแบบ
ย โอ้ย โอ้ย น่าเบื่อว่ะเมื่อไหร่มึงจะเข้ามาเอ้ยมาแล้ว อยู่ทีมอะไรดีวะ ผู้ก่อการร้ายมึงเอ้ยไม่ใช่ทีมหน่วยต่อต้านผู้ก่อการร้าย เฮ้ย
นี่มัน
ไอ้เย็ดเข้ ยังไม่รู้ตัวว่ะ ไอ้แค่
แต่ผม
โอเคแม่งอย่างดีนะเซิร์ฟเล่น deathmatch แม่งเกิดเร็ว อันนี้ยังเล่นกากอยู่นะเพิ่งซื้อมาเล่นเล่นไม่ค่อยเป็น ไม่อยากโชว์เทพเข้าใจปะ โอ้ เห็นไหมกากผมกาก โอเค เอ ดับเบิลยู พี แม่ง เกมเนี้ยมันขายของได้ราคาแพงไง ไอ้เหี้ยแค่ อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ใครเล่นเป็นแม่งสอนผมซื้อหน่อยนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สอนผมเล่น ใครเล่นเป็นสอนผมซื้อหน่อย เฮ้ยแม่งเล่นกากมาก โอ้โอ้โอ้ เอ้ย แป๊บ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 เดินเอ้ยเอ้ยเหี้ย ดูผมฆ่าไม่ได้สักตัว ผมเทพปะล่ะฆ่าไม่ได้สักตัว โอเคแม่งฆ่าได้สักตัวละ ทำไม frame rate แม่งตกวะพอแม่งอัดคลิปตอนเล่นตอนเล่นเองนี่แม่งลื่นนะ โอ้ ไอ้เหี้ยเค โอเค ได้ปืนอะไรมาไม่รู้ก็ช่างแม่งเล่นไม่ค่อยเป็น ส่วนใหญ่เล่นแต่ ที เอฟ เข้าใจปะ เล่นแต่ ที เอฟ เข้าใจปะเล่นเป็นแต่ ที เอฟ แล้วก็ Garry's Mod Garry's Mod ก็ซื้อมาเล่นแล้วนะแต่ว่าไม่ได้แต่ไม่ได้แค่ไม่ได้คิดจะ cast ให้ดูหรอกแต่จะเล่นเอง อยากเล่นนะเห็นลุงโทแมนเขาเล่นแล้วสนุกพอไปเล่นมามันก็สนุกเอง โอเค โอ้ โอ้ โอเคแม่งฆ่าไม่ทันครับ โอเค ความอันนี้มันก็จิ้มหลังได้เหมือน ที เอฟ นะแต่ว่าแต่ว่าแม่งมันจะจิ้มช้ากว่าไง โอ้ บอกแล้วผมเล่นกาก แม่งมันหมดเวลาซื้อของเร็วมากเลย โหมดเนี่ยเล่นยากอยู่เล่นยากอยู่โหมดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอเย็ดเค แม่หี แม่ทีหู อะไรวะเนี่ย อะไรวะอ๋อกระถางดอกไม้เอ้ย โอ้ย ความเสียหายที่ได้รับ แม่งเล่นเก่งจังวะคนเซิร์ฟนี้ เอ้ยไก่ไก่ไม่ตายไปเหอะ โอ้แม่งไม่รู้ตัวครับ ของแท้นะจ๊ะเกมนี้ ซื้อมาสามร้อยทูครับซื้อในผ่าน พี จี Key Store นะไม่ได้โฆษณา ไม่ได้จะโฆษณานะเขาไม่ได้จ้างอะไรหรอกผมไม่ได้สักบาทเลยผมแนะนำให้ซื้อเว็บเนี้ยเกมราคาถูกกว่าใน Steam เขาขายด้วยเออเขาไม่โกงไอ้เย็ดเก้ไม่ตายบ่อยจังวะ ไอ้เย็ดเก้ ใครไม่ผมไม่ผมไม่มีโดนใครคิดจะ donate ก็ได้นะแต่ว่าผมเพิ่งแต่รอไปก่อนผมยังไม่มีระบบ donate ถ้าเกิดจะ donate ก็ TrueMoney ได้นะแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้สมัครแอปเอาไว้ไง นี่มันออกมาหลายนี่มันออกมาตั้ง จะสองสามปีอยู่แล้วมันยังไม่ได้เอามาใช้เลยเฮ้ยไก่ ไก่แม่งด่าไก่เกมนี้ไม่ชอบติดบั๊กเออ อยากรู้เขาทำมาเพื่ออะไรวะไก่แม่งไม่เห็นทำอะไรได้เลย เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่ทันวะ โอ้ แม่งแทนที่จะมีทีมหลังไปเลย เออ โอ้ย อยากเล่นมีดอย่างเดียวอะตอนเนี้ย อุ้ย โอ้ย เห็นไหมผมเล่นกากครับ เกมเนี้ยเพิ่งหัดเล่นใหม่ครับ มือใหม่ หัดเล่นครับ มือใหม่หัดขับ มันก็มีมือใหม่หัดขับ มันก็ไม่ต้องมีมือใหม่หัดเล่น เอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเป็ดแย่งกูไอ้สัตว์ อ่ะ โอ้ย มันมาจากไหนวะ เฮ้ย โอ้ย ได้อาร์คมาใช้วะ เฮ้ย ได้อาร์คมาใช้วะ เฮ้ย ได้อาร์คมาใช้ เฮ้ยเอ้ย โอเค โอเค เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หยุด เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไหมมันหายไปเฉยเลย เฮ้ย ใครเห็นมั้งเมื่อกี้แม่งหายไปเฉยเลย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดิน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 หา เฮ้ย ไอ้เหี้ยเทพแม่งดักกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนั่นแม่งกูสงสัยแม่งมันลงไปได้ไงวะ เกมนี้แม่งตัวมันเบาเปราะมากเลย ที เอฟ นี่มันยังไม่ขนาดนี้นะ โอ้ ไอ้เหี้ยเค โอเค กูไม่เอาครับ กูใช้แค่ปืนนี้ก็พอแล้ว เพราะกูมี พี สองพันอยู่แล้วครับ โอ้ย เออ โอ้ย นึกว่าจะไม่มีนึกว่ามันจะไม่รู้กันแล้วนะนะ เอ้ย อ้าวไม่น่าเชื่อมีคนจะเล่นหลังเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามีดมาเล่นเร็ว
Wow, hide here, hide there, quick.
สวัสดี เรากำลังอัดคลิปอยู่
ดี อัดคลิป
ไปดูที่ช่องไปดูได้ที่ช่อง SoHaKung Channel นะครับกำลังอัดคลิปอยู่ตอนเนี้ย
ช่องอะช่องอะไรนะ
SoHaKung Channel ครับ SoHaKung Channel
พิมพ์ยังไงอ่ะ พิมพ์เป็นภาษาอะไร
เออ add
อ่ะ
add Steam ผมได้นะ
แล้ว stream โหดไหมอ่ะ
เลเวลห้าครับ มีเกม มีเกมก็เยอะอยู่ครับ
เวลห้าโห
โอ้เฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ เออ นี่แม่ง สอนด้วยนะครับ มือใหม่หัดเล่น มือใหม่หัดเล่นสอนด้วยนะ
ลอนเนอร์หัดแลน
มือใหม่หัด
กันเหมือนกัน
อุ้ย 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 อ่ะ โดนสไนฆ่าเนี่ยแหละ ไม่มีอะไร โอ้อ่ะ อีกแล้ว แม่งมันเล่นอะไรกังเกมจริงจังวะเกมนี้ เอ้ยหวังว่าไม่มีใครมา โอ้กูตกใจเลย เฮ้ย ผม add เขาก่อนดีไหม ไม่ดีกว่า ผมค่อย add หลัง เอ้ย ตกใจ โอ้ เอ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
ไทไทไทพุย Rubbish.
ซึ่งแน่นอนครับ ไอดีนี้ผมเกมแท้เก็บแทบทุกเกมครับ โอ้ อันนี้ซื้อมาเล่นนะจ๊ะ แม่งเล่นเล่นหลังมั้งดีกว่าในเมื่อมาเล่นหลัง โอ้อะ โอ้ย ยิง ยิงคู่ปรับเหรอ เฮ้ย ผมโดนไปคู่ปรับแล้ว ไอ โอ้ยโอ้
Rubbish.
สั่งคุณด้วยอะไรวะ เอ้ย โอ้ แม่ง แม่งฆ่ากันดีนัก เอ้ย โอ้โห โอ้โห นี่ เออ เวลาไปดูคลิปนะผมอาจจะแหลกๆหน่อยนะ พอดีแม่ง frame rate เกมตกครับ
Rubbish, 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 rubbish.
Shut up, Shemale.
โอเค
Rubbish. Rubbish.
กับกับชีเมล
โปรไฟล์
บอกให้มึงพูดมากๆ
โปรไฟล์ Steam ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใครอีกนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำ ผมจำไม่ได้ว่าใครอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เอ้ย นี่ไง คนนี้อีก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ